สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโหรวาริน ปี 2567 ฟังแล้วขนลุกทุกเรื่อง จับตาการเมือง ที่ข่วงพระเจ้าล้านนา ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายวาริน บัววิรัตเลิศ หรือโหรวาริน โหรชื่อดังเจ้าของฉายา โหรคมช ประธานมูลนิธิ อาจารย์วาริน บัววิรัตเลิศ และประธานมูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนา นำนิมนต์พระสงฆ์ประกอบพิธีทำบุญและไถ่ชีวิตโคกระบือ คำทำนายโหรวารินปี 2567 ภายหลังจากที่เสร็จพิธีต่างๆ เมื่อสอบถามถึงสถานการณ์และเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยนั้น ทางโหรวารินเปิดเผยว่า เบื้องต้นยังยืนยันตามนิมิตที่ตัวเองได้เคยบอกไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2566 ที่ผ่านมาว่า เมื่อย่างเข้าสู่ช่วงปีใหม่ปี 2567 แล้ว หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นตามลำดับไปสู่ยุคศิวิไลเพียงแต่ว่าให้ต้องระมัดระวังกันอย่างมาก ในเรื่องของภัยธรรมชาติและภัยสงคราม โดยในส่วนของภัยธรรมชาติมีสัญญาณปรากฏขึ้นให้เห็นบ้างแล้ว และภาคใต้ถือว่าน่าเป็นห่วงที่สุด นอกจากนี้จะมีภัยแล้งด้วยแต่ไม่รุนแรงและเป็นไปตามฤดูกาล ขณะที่ภัยสงครามนั้นเริ่มก่อตัวแล้วในตะวันออกกลางและอาจจะขยายวงต่อไปทางยุโรป คำทำนายการเมืองปี 2567 ผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏ สำหรับการเมืองนั้น โหรวารินระบุว่า ผู้นำประเทศและรัฐบาลในปัจจุบันนั้น แม้จะทำดีอยู่แล้ว แต่ยังไม่ดีที่สุดและยังไม่ใช่ผู้นำตัวจริงที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ยุคศิวิไลโดยมองเห็นว่าหลังจากเดือนเมษายน 2567 เป็นต้นไป ผู้นำที่แท้จริงที่มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพร้อมกับคณะผู้บริหารใหม่ ซึ่งในการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวนี้ จะเป็นไปด้วยความยินยอมพร้อมใจร่วมกันของทุกฝ่าย และปราศจากความขัดแย้งหรือความรุนแรง เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญทั้งนี้ ยังไม่ขอระบุว่าผู้นำตัวจริงคนที่ว่านี้เป็นผู้ใด บอกได้เพียงแต่ว่าเป็นผู้ชายเวลานี้อยู่ในประเทศไทย และเป็นคนที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้ว คนไทยอ่วม หมอปลายผ่าดวงเมือง เตือนเศรษฐกิจแย่ สงครามไฟไหม้ อย่าได้ตระหนก ความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล และคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้อ่านเช่นกัน เพราะล่าสุดนักพยากรณ์ผู้ถูกขนานนามว่าสามารถสื่อสารกับท่านยมได้นั้น ออกมาเปิดข้อมูลเตือนคนไทยให้ระวัง เพื่อเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่ได้รับสารมา นับตั้งแต่ช่วงที่เทปรายการได้บันทึก และเผยแพร่ออกไป พุ่งเป้าไปที่คุณภาพชีวิตคนไทยหลังจากครึ่งปี 2567 ในเรื่องของเศรษฐกิจ ตั้งแต่วันนี้เราคุยกันเรื่องของเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ตีไปเลยประมาณปีครึ่งค่อนข้างแรง เรื่องของสงคราม จะมีประเทศที่เกิดสงคราม และมีการอพยพและมีการหนีตั้งรกราก ประเทศเรานั้นจะเป็นประเทศแรกที่เขาคิดกันเลยว่า จะเป็นถิ่นฐานที่ดี ที่ดินสวยๆ บ้านมือสองจะกลายเป็นอีกหนึ่งส่วนหนึ่งที่ต่างชาติมาซื้อได้ง่าย ช่วงปลายปีจีนเข้ามาเปิดตัวแอปของตัวเอง คนจีนสั่งอาหารจีนจากแอปจีน หรือคนจีนสั่งอาหารไทยจากแอปจีน ทุกอย่างจะเป็นซอฟต์ของเราทั้งหมด ไม่ใช่คนไทย คนไทยที่อยากซื้อไม่มีเงิน ผักก็แพง หมูก็แพง เห็นคนฆ่าตัวตายเยอะ สิ่งที่ท่านยมอยากจะสื่อ คนเสียชีวิตมากขึ้น ที่สำคัญคือมีไฟไหม้เยอะแบบรุนแรง มากกว่าที่ผ่านมาอีก มาจากของเก่า อุบัติเหตุไม่มีเงินซ่อม มีตั้งใจด้วยประเภทที่ของเสื่อมไม่ได้เช็คสภาพ เป็นสิ่งที่ห่วง ด่วน สะพรึง คำทำนายหมอนิดเกิดขึ้นจริงแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้เลย เปิดคำทำนายหมอนิดกิจจาทวีกูลกิจ ได้เผยว่า หลังสงครามตะวันออกกลางจะรุนแรงขึ้น สงครามตะวันออกกลางเริ่มขยายตัว ประเทศอิสราเอลนั้นจะทำสงครามกับกลุ่มนักรบอิสบอลเลาะห์ที่อยู่ในประเทศเลบานอน อิสราเอลเจอกับนักรบกองโจรหลายกลุ่ม มีทั้งนักรบกลุ่มฮูตีที่อยู่ในประเทศซีเรีย นักรบกลุ่มฮามาสซึ่งยังมีหลงเหลืออยู่ และยังมีนักรบจากประเทศอิรักขอร่วมรบกันกับอิสราเอลด้วย นักรบทั้งหลายเหล่านี้ มีประเทศอิหร่านที่เป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางคอยหนุนหลังช่วยเหลือ ส่งทั้งอาวุธและเสบียงที่จำเป็นต่างๆ อิหร่านและอิรักนั้นไม่มีเครื่องบินรบที่ทันสมัยเหมือนอิสราเอล และไม่มีเรือรบที่ทันสมัยเช่นกัน อาวุธทางฝ่ายอิสราเอลนั้นล้ำสมัยกว่ามาก อิสราเอลสู้กับนักรบกลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์ยังหืดจับ ถ้าอิสราเอลนั้นเปิดศึกกับกลุ่มนักรบฮิสบอลเลาะห์ในประเทศเลบานอนเชื่อว่า อิสราเอลนั้นจะถูกนักรบกลุ่มเหล่านี้โจมตีเสียหายจำนวนมาก มากกว่าที่อิสราเอลนั้นเข้าไปทำสงครามกับปาเลสไตน์ การโจมตีเรือรุนแรงมากขึ้นในแถบทะเลแดง การเดินเรือขนส่งหยุดชะงักไปโดยปริยาย เพราะทะเลแดงนั้นอยู่ในชาติตะวันออกกลางดูแลหลายประเทศ ประเทศตะวันออกกลางจึงเหมือนเจ้าถิ่นคุ้มครองทะเลแดง คงไม่มีบริษัทเดินเรือบริษัทไหน มาเสี่ยงถูกโจมตีจากกลุ่มฮูตี ถ้าเป็นเรือของประเทศแถบเอเชีย หรือ ของรัสเซียหรือประเทศจีนจึงจะผ่านไปได้อย่างปลอดภัย คงมีแต่เรือรบของอิสราเอลนั้น หรือเรือรบของอเมริกาลอยลำคอยช่วยเหลือ แต่ก็เสี่ยงถูกลอบโจมตีเช่นกัน คาดว่าอาวุธที่อิหร่านส่งมาทำศึกในครั้งนี้จะมีประสิทธิภาพมากกว่า คงจะมีประเทศรัสเซียหรือประเทศเกาหลีเหนือส่งอาวุธมาช่วย ก็เป็นได้เช่นกัน คำทำนายปี 2567 นิติสงคราม อาชญากรรมลึกลับ ภาวะเงินเฟ้อ การคลังอ่วม ผ่าดวงเมืองปี 2567 โดยอาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ อ่านคำพยากรณ์เหตุการณ์สำคัญของบ้านเมือง จากอิทธิพลของดวงดาวสำคัญ เริ่มจากดาวพฤหัสบดี ปี 2567 โคจร 2 ราศี ปัจจุบันโคจรตรงราศีเมษ และจะอยู่ไปจนถึง 30 เมษายน 2567 จากนั้นจะย้ายเข้าราศีพฤษภ ไปจนถึง 13 พฤษภาคม 2568 ก่อนจะย้ายราศีเข้าราศีมิถุน ตามตำราดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษภพที่ 1 ของดวงเมือง ประเทศจะเจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีความผาสุก การค้าการขายดี สัมพันธไมตรีกับต่างประเทศดี มีสันติสุข ศาสนาแพร่หลาย กิจการการกุศลก้าวหน้า ปีนี้อายุเมืองครบ 242 ปี ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นกาลกินีจร จะให้ความยุ่งยาก ให้ผลร้าย ให้โทษทางด้านของกฎหมาย ศีลธรรม คือเกิดการใช้กฎหมายมาห้ำหั่นกัน หรือที่เรียกว่า นิติสงคราม ชิงไหวชิงพริบ ชิงผลประโยชน์ ทว่าเกณฑ์ร้าย บาปพระเคราะห์ การบัญญัติกฎหมาย การเงินจะชะงัก เพราะ เกิดภัยจากคะแนนเสียงข้างมาก กระทบพรบางฉบับ เกิดความวุ่นวายในพรรคการเมือง เกิดปัญหาความยุ่งยาก โดยเฉพาะกฎหมายการเงิน ถ้าดาวเคราะห์เบียนมาจากภพที่ 8 บุคคลสำคัญรัฐบุรุษบางคนที่ จะถึงแก่กรรมและ หากถ้าเกิดในภพ 11 หมายถึงรัฐสภา ทำนายว่าสสคนสำคัญอาจจะถึงแก่กรรมและต้องมีการเลือกตั้งซ่อม